สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทีมฟุตบอล แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าวงการฟุตบอลไทยไปอย่างสิ้นเชิง หนึ่ง. จุดเริ่มต้นและการเปลี่ยนแปลง พศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สโมสรมีรากฐานมาจากสโมสรฟุตบอลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ พี อี เอ ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม และประสบความสำเร็จสูงสุดด้วยการคว้าแชมป์ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกได้ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อคุณเนวิน ชิดชอบ นักการเมืองชื่อดังในขณะนั้น ตัดสินใจเข้าซื้อกิจการสโมสรการไฟฟ้า และย้ายฐานทัพจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ โดยจดทะเบียนในชื่อใหม่ว่า สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ พี อี เอ สอง. ยุคสร้างอาณาจักรและปราสาทสายฟ้า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในช่วงแรก ทีมใช้ตราสัญลักษณ์เป็นรูปหนุมานตามแบบฉบับการไฟฟ้า แต่เริ่มมีการนำเอกลักษณ์ของบุรีรัมย์อย่างปราสาทหินพนมรุ้งมาใช้เป็นจุดขาย จนได้รับฉายาว่าปราสาทสายฟ้า หรือ The Thunder Castles ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นปีทองปีแรกของสโมสร เมื่อพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกในไทย ที่คว้าทริปเปิลแชมป์หรือ Thailand Premier League เอฟ เอ Cup และ ลีกคัพ ได้ภายในฤดูกาลเดียว สาม. การรวมเป็นหนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปัจจุบัน ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คุณเนวินได้ทำการซื้อหุ้นทั้งหมดคืนจากการไฟฟ้า และย้ายชื่อสโมสรอย่างเป็นทางการเป็น สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พร้อมทั้งย้ายสนามเหย้าจากสนามกีฬากลางจังหวัด มายังสนามฟุตบอลที่สร้างขึ้นเองอย่าง iMobile Stadium ซึ่งเป็นสนามฟุตบอลมาตรฐานฟีฟ่าแห่งแรกในไทย ที่ไม่มีลู่วิ่งกั้น ความสำเร็จในระดับทวีป บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้หยุดอยู่แค่ความสำเร็จในประเทศ แต่ยังสร้างชื่อในรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก โดยเคยผ่านเข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก และเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น จีน และเกาหลีใต้มาแล้วหลายครั้ง ยุคการครองอำนาจ The Dominance สโมสรสร้างสถิติที่ยากจะทำลายหลายอย่างเช่น การคว้า ห้า แชมป์ภายในปีเดียว ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งประกอบด้วย ไทยลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ถ้วยกอ และแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ เป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้เกิน แปด สมัย การสร้างระบบอะคาเดมี่ที่แข็งแกร่ง จนผลิตนักเตะสู่ทีมชาติไทย และส่งออกไปลีกต่างประเทศ เช่น สุพนัทเหมือนตา เอกลักษณ์และความเชื่อของสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแตกต่างจากทีมอื่นด้วยแนวคิดบุรีรัมย์โมเดล ที่เน้นการบริหารจัดการแบบมืออาชีพเต็มรูปแบบ วินัยที่เคร่งครัด นักเตะต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวด ทั้งการฝึกซ้อมและการใช้ชีวิต แฟนบอลคือหัวใจ การจัดกิจกรรมเชียร์และขายสินค้าที่ระลึกที่สร้างรายได้มหาศาล จนทำให้สโมสรเลี้ยงตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาสปอนเซอร์เพียงอย่างเดียว คำขวัญ gu สิบสอง สื่อถึงแฟนบอลที่เป็นผู้เล่นคนที่ สิบสอง ของทีม และฟุตบอลคือลมหายใจของคนบุรีรัมย์ นี่คือประโยคที่สะท้อนถึงความผูกพันระหว่างสโมสรและคนในท้องถิ่น ที่เปลี่ยนจังหวัดเกษตรกรรม กลายเป็นเมืองกีฬาระดับโลกเลยครับ
การสร้างอาณาจักรที่มากกว่าสนามฟุตบอล จุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ตัวนักเตะ แต่คือโครงสร้างพื้นฐานที่คุณเนวิน ชิดชอบทุ่มงบประมาณมหาศาล เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ thunder castle หรือช้างอารีนา สนามแห่งนี้สร้างเสร็จด้วยเวลาเพียง สองร้อยห้าสิบหก วัน เป็นสนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งแห่งแรกในไทย ที่ผ่านมาตรฐานฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี ความพิเศษคือการออกแบบให้ผู้ชมอยู่ใกล้ชิดสนามมากที่สุด เพื่อกดดันคู่ต่อสู้ แคมป์บุรีรัมย์หรือแคมป์เขากระโดง นี่คือหัวใจหลักของการสร้างวินัย สโมสรมีที่พักให้นักเตะทุกคนต้องกินนอนร่วมกัน มีกฎเหล็กเรื่องเวลาและการใช้โซเชียลมีเดีย เพื่อให้นักฟุตบอลมีสมาธิกับการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ ปรากฏการณ์ทริปเปิลแชมป์สามสมัยติดต่อกัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือสโมสรเดียวในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยที่สามารถคว้า สาม แชมป์หลัก คือไทยลีก เอฟ เอคัพและลีกคัพได้ถึง สอง ฤดูกาลติดต่อกัน คือ สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม และเคยทำได้มากก่อนหน้านั้นอีกหลายครั้ง ความสำเร็จนี้มาจากการคัดเลือกตัวต่างชาติ สโมสรมีแมวมองที่เฉียบคมในการดึงนักเตะระดับเกรด เอ จากลีกบราซิลหรือยุโรป เช่น ดิโอโก ลุยส์ ซานโตส ซึ่งกลายเป็นตำนานดาวยิงสูงสุดของทีม ระบบเยาวชนหรืออะคาเดมี่ บุรีรัมย์ลงทุนกับเด็กฝึกหัดอย่างมาก โดยมีโรงเรียนภัทรบพิตรเป็นฐานผลิตนักเตะรุ่นใหม่ จนเกิดสายเลือดใหม่ อย่างเช็ค สุภโชค อาร์ม ศุภชัย และแบงค์ ศุภณัฐที่ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักทีมชาติไทย การก้าวสู่ระดับเอเชีย หรือ The Giant Killer ในเวที เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก บุรีรัมย์เคยสร้างชื่อด้วยการถูกเรียกว่า นักฆ่ายักษ์ จากการเอาชนะทีมมหาอำนาจที่มีงบประมาณมากกว่าหลายเท่าตัว เช่น การบุกไปชนะกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ถึงถิ่นจีนในปี สองพันสิบสอง การคว่ำทีมจากญี่ปุ่น อย่างคาชิวะ เรซอล หรือโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ชัยชนะเหล่านี้ทำให้โลกรู้จักฟุตบอลไทยมากขึ้น และทำให้บุรีรัมย์กลายเป็นแบรนด์ระดับเอเชีย วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ gu สิบสอง และ Merchandise หนึ่งในสิ่งที่บุรีรัมย์ทำได้สำเร็จมากกว่าสโมสรอื่น คือการสร้างแบรนด์ Loyalty เสื้อแข่ง สโมสรสามารถขายเสื้อแข่งได้ปีละหลายแสนตัว บางปีทะลุ หนึ่ง ล้านตัว ด้วยราคาที่จับต้องได้ และดีไซน์ที่สวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน แฟนบอล gu สิบสอง คำว่ากูในภาษาถิ่น ถูกนำมาใช้เพื่อสื่อถึงความจริงใจ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของแฟนบอลทำให้สนามช้างอารีนากลายเป็นนรกของผู้มาเยือนที่มีเสียงเชียร์กดดันตลอด เก้าสิบ นาที วิสัยทัศน์ในอนาคต ปัจจุบันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ทีมฟุตบอล แต่เป็นไลฟ์สไตล์ฮับที่ขยายไปสู่ธุรกิจอื่น เช่น e-sport มีการตั้งทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด e-sport ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก Motorsport การเชื่อมโยงกับสนามแข่งรถช้าง International Circuit และการส่งออกนักเตะ มุ่งเน้นการส่งนักเตะไทยไปค้าแข้งในลีกระดับสูง อย่าง J League ญี่ปุ่น และยุโรป เพื่อยกระดับมาตรฐานฟุตบอลไทยอย่างยั่งยืน
ปรัชญาการทำทีม Strike Back และ Breath of Buriram สิ่งที่ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุน แต่คือความชัดเจนของปรัชญาที่ส่งต่อจากประธานสโมสรลงสู่สนาม Strike Back การโต้กลับ ในยุคหนึ่ง สโมสรใช้สโลแกนนี้เพื่อประกาศว่าจะทวงคืนความยิ่งใหญ่ทุกครั้งที่พลาดหวัง มันกลายเป็น ดี เอ็น เอ ของนักเตะว่า แพ้ได้แต่ต้องลุกให้ไว วินัยเหล็ก strict discipline ที่นี่ไม่มีระบบซูเปอร์สตาร์ที่อยู่เหนือกฎ นักเตะทุกคนต้องกินข้าวพร้อมกัน ห้ามเที่ยวกลางคืน และมีการตรวจสมรรถภาพร่างกายอย่างละเอียด ใครที่ไม่สามารถรักษามาตรฐานมืออาชีพได้ จะถูกคัดออกทันที ไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยหรือต่างชาติ เบื้องหลังช้างอารีนากับความลับของหญ้าและแสงไฟ สนามเหย้าของพวกเขาไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง แต่เป็นเครื่องมือในการคว้าชัยชนะ หญ้าพาสพาลัม สโมสรลงทุนกับระบบระบายน้ำและพันหญ้าที่ดีที่สุด เพื่อให้ลูกฟุตบอลเคลื่อนที่ได้เร็ว fast pace ตามสไตล์การเล่นของทีม นรกของผู้มาเยือน การออกแบบอัฒจันทร์ที่ชันและใกล้สนามมาก ทำให้เสียงเชียร์จากกลุ่ม gu สิบสอง ดังกึกก้องจนกดดันขวัญกำลังใจคู่ต่อสู้ได้จริง ๆ การเปิดสนาม สามร้อยหกสิบห้า วัน ที่นี่เป็นสนามฟุตบอลแห่งเดียวในไทย ที่เปิดให้คนเข้าชมและซื้อของที่ระลึกได้ทุกวัน กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของจังหวัดที่สร้างรายได้มหาศาล การปั้นเพชรเม็ดงามสู่ระดับโลก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีวิสัยทัศน์การทำธุรกิจนักเตะที่ก้าวล้ำ Player Trading การส่งออกไปเจลีก พวกเขาเป็นพันธมิตรกับสโมสรในญี่ปุ่นอย่างคอนซาโดเลซัปโปโร เพื่อส่งนักเตะอย่างศุภโชคสารชาติ ไปพิสูจน์ฝีเท้า จนกลายเป็นตัวหลักในลีกระดับเอเชีย โครงการไปยุโรป การส่งเด็กในอะคาเดมี่ไปฝึกซ้อมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในอังกฤษ เพื่อซึมซับความเป็นมืออาชีพ และนำกลับมาพัฒนาทีม การค้นหาต่างชาติระดับของจริง สโมสรมีเครือข่ายแมวมองในอเมริกาใต้และยุโรปตะวันออกที่เข้มแข็งมาก ทำให้มักจะได้นักเตะราคาคุ้มค่า แต่คุณภาพสูงกว่าลีกไทยทั่วไป บุรีรัมย์ในโลกยุคใหม่ มากกว่าแค่ฟุตบอล ปัจจุบันสโมสรขยายอิทธิพลไปในหลายทิศทาง เพื่อสร้างอาณาจักรที่ยั่งยืน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSports ทีมเกม อาร์ โอ วี และ Free Fire ของบุรีรัมย์คือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลก คว้าแชมป์ระดับนานาชาติมาแล้วมากมาย สร้างฐานแฟนคลับกลุ่มวัยรุ่นรุ่นใหม่ เมืองกีฬา Sports City การเชื่อมโยงสโมสรฟุตบอลเข้ากับสนามแข่งรถระดับโลก ช้าง International Circuit ทำให้บุรีรัมย์กลายเป็นจุดหมายปลายทางด้านกีฬาที่ครบวงจรที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การตลาดแบบเข้าถึงใจ เสื้อแข่งบุรีรัมย์ถูกออกแบบมาให้ใส่ไปเที่ยวได้ ไม่ใช่แค่ใส่เชียร์บอลทำให้ยอดขายเสื้อในแต่ละฤดูกาลสูงจนเป็นสถิติของประเทศ เกร็ดที่น่าสนใจ รู้หรือไม่ว่าเสื้อแข่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมักจะใช้วัสดุรีไซเคิลจากขวดพลาสติก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายรักโลกที่สโมสรเริ่มนำมาใช้ในช่วงปีหลังๆ ยุทธศาสตร์ เหนือกว่าด้วยรายละเอียด ความสำเร็จของบุรีรัมย์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการใส่ใจในรายละเอียดที่สโมสรอื่นอาจมองข้าม หนึ่ง ระบบวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics บุรีรัมย์เป็นทีมแรก ๆ ในไทยที่นำระบบสถิติและ จี พี เอส มาใช้อย่างจริงจัง นักเตะทุกคนจะมีอุปกรณ์ติดตามตัว เพื่อวัดระยะการวิ่ง ความเร็ว และอัตราการเต้นของหัวใจ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนการซ้อมรายบุคคล และใช้ในการตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นระหว่างเกม สอง. ครัวสโมสรและโภชนาการ Nutrition Control ที่แคมป์เขากระโดง มีแม่ครัวและนักโภชนาการดูแลอาหารทุกมื้อ นักเตะต้องทานอาหารที่สโมสรจัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น เพื่อควบคุมปริมาณไขมันและกล้ามเนื้อ รวมถึงการสั่งห้ามน้ำอัดลม และของหวานอย่างเด็ดขาด นี่คือเหตุผลที่นักเตะบุรีรัมย์มักจะมีสภาพร่างกายที่ฟิตกว่าทีมอื่นในช่วงท้ายเกม หรือท้ายฤดูกาล แมตช์ประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนความเชื่อฟุตบอลไทย หากจะพูดถึงประวัติศาสตร์ต้องพูดถึงเกมที่สร้างแรงกระเพื่อมให้วงการ ล้มยักษ์เอเชีย สองพันสิบสาม ในศึก เอ ซี แอล รอบแบ่งกลุ่ม บุรีรัมย์ต้องบุกไปเยือนกวางโจวเอเวอร์แกรนด์หรือมหาอำนาจจีนที่มีงบทำทีมหลายพันล้าน แต่พวกเขากลับบุกไปชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง เกมนั้นทำให้ทั่วเอเชียหันมามองว่าสโมสรจากไทยไม่ได้เป็นแค่ทางผ่านอีกต่อไป นัดชิงลีกคัพที่ดุเดือด การขับเคี่ยวกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเมืองทองยูไนเต็ดในยุคก่อนหน้า เป็นช่วงที่ฟุตบอลไทยได้รับความนิยมสูงสุด ซึ่งบุรีรัมย์มักจะแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้าย เนวิน ชิดชอบกับบทบาทผู้จัดการทีมจริง ความแปลกของบุรีรัมย์คือ ประธานสโมสรไม่ได้แค่นั่งบนโพเดียม แต่คุณเนวินจะลงมาอยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองข้างสนามในทุกเกม เขารู้จักนักเตะทุกคนอย่างลึกซึ้ง เขามักจะเป็นคนแก้เกมร่วมกับหัวหน้าผู้ฝึกสอน ความใกล้ชิดนี้ทำให้ไม่มีช่องว่างระหว่างบอร์ดบริหารกับห้องแต่งตัว ซึ่งเป็นโมเดลการบริหารที่หาได้ยากในสโมสรระดับโลก แต่กลับได้ผลอย่างยิ่งในบริบทของบุรีรัมย์ การส่งต่อแรงบันดาลใจจากเมืองผ่านสู่เมืองหลัก ประวัติศาสตร์ของสโมสรนี้ผูกติดกับการพัฒนาจังหวัดอย่างแยกไม่ออก เศรษฐกิจหมุนเวียน ในวันที่บุรีรัมย์มีแข่ง โรงแรมในจังหวัดจะเต็ม ร้านอาหารจะขายดี และมอเตอร์ไซค์รับจ้างจะมีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่า บุรีรัมย์โมเดล กลายเป็นต้นแบบให้จังหวัดอื่น ๆ พยายามสร้างสโมสรฟุตบอลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น แต่ยังไม่มีที่ไหนทำได้สำเร็จเท่ากับปราสาทสายฟ้า ความท้าทายในยุคใหม่ Modern Era แม้จะประสบความสำเร็จล้นหลาม แต่บุรีรัมย์ยังคงเผชิญความท้าทายใหม่ ๆ การถ่ายเลือดใหม่ เมื่อนักเตะรุ่นเก่าเริ่มโรยรา การผลักดันเด็กอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีขึ้นมาทดแทนคือโจทย์ใหญ่ ซึ่งปัจจุบันเราก็ได้เห็นชื่ออย่างพรรษาเหมนวิบูลย์หรือรุ่นใหม่อย่างธีรศักดิ์เผยพิมาย ในบางช่วง และดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ที่รอวันฉายแสง การรักษาระดับใน เอ ซี แอล ในวันที่ลีกเกาหลี ญี่ปุ่น และลีกซาอุดิอาระเบียพัฒนาไปไกลมาก บุรีรัมย์ยังต้องยกระดับทีมอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ตกขบวนในระดับทวีป
กลยุทธ์กดดันจนขาดใจ High Pressing บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรแรก ๆ ในไทยที่เซตระบบการเล่นแบบโมเดิร์นฟุตบอลอย่างเต็มตัว พละกำลัง เก้าสิบ นาที สโมสรให้ความสำคัญกับการซ้อมหนักกว่าแข่ง นักเตะต้องมีค่า วี โอ ทู Max หรือความสามารถในการใช้ออกซิเจนที่สูงมาก เพื่อให้สามารถวิ่งบีบพื้นที่คู่ต่อสู้ได้ตลอดทั้งเกม นี่คือเหตุผลที่หลายทีมมักจะเสียประตูให้บุรีรัมย์ในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย เพราะต้านทานแรงเสียดทานไม่ไหว การเปลี่ยนจากรับเป็นรุก Transition บุรีรัมย์เน้นการตัดบอลในแดนกลาง และสวนกลับด้วยความเร็วสูง โดยใช้ปีกที่มีความเร็วจัดจ้าน ซึ่งเป็นจุดขายของทีมมาทุกยุคสมัย ปราการหลังต่างชาติ กำแพงเหล็กแห่งปราสาทสายฟ้า หากสังเกตประวัติศาสตร์การซื้อตัว บุรีรัมย์มักจะมีเซนเตอร์แบ็กต่างชาติที่แข็งแกร่งระดับปรากฏการณ์เสมอ ออสมา อิบันเยส กองหลังชาวสเปนที่วางรากฐานการเล่นเกมรับแบบมืออาชีพ และเป็นต้นแบบให้นักเตะไทยเห็นว่ากองหลังที่เล่นด้วยสมองเป็นอย่างไร อันเดรส ทูเยส ขวัญใจตลอดกาลที่เป็นทั้งผู้นำและผู้ทำประตูสำคัญในจังหวะเตะมุม ทูเยสไม่ใช่แค่กองหลัง แต่เป็นเหมือนแม่ทัพที่คอยปลุกใจเพื่อนร่วมทีม กลยุทธ์ เสื้อแข่งต้องถูกและดี The Jersey Revolution ประวัติศาสตร์ด้านการตลาดของบุรีรัมย์ก็น่าทึ่งไม่แพ้ในสนาม ราคาจับต้องได้ ในขณะที่สโมสรระดับโลก หรือแม้แต่ทีมในไทยหลายทีม ขายเสื้อในราคา หนึ่งพัน บาทขึ้นไป แต่บุรีรัมย์ยืนหยัดในการขายเสื้อลิขสิทธิ์แท้ ในราคาที่แฟนบอลทั่วไป แม้แต่เด็กๆ หรือเกษตรกรซื้อได้ ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ใส่ได้ทุกโอกาส เสื้อบุรีรัมย์ถูกออกแบบมาให้มีลวดลายฟุตบอลที่จ๋าจนเกินไป ทำให้เราเห็นคนใส่เสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเดินห้าง ไปทำนา หรือไปต่างประเทศ จนกลายเป็นเสื้อประจำจังหวัดไปโดยปริยาย อะคาเดมี่ โรงงานผลิตนักเตะคุณภาพ บุรีรัมย์ไม่ได้แค่ซื้อสตาร์ แต่พวกเขาสร้างสตาร์เองด้วย ระบบแมวมองทั่วประเทศ สโมสรมีเครือข่ายแมวมองที่คอยดูฟอร์มเด็กๆ ตามรายการฟุตบอลนักเรียนทั่วประเทศ ใครที่แววดีจะถูกดึงเข้าสู่โรงเรียนภัทรบพิตรซึ่งเป็นพันธมิตรหลัก การขัดเกลาด้วยของจริง เด็กฝึกบุรีรัมย์จะได้รับโอกาสลงสัมผัสเกมจริงตั้งแต่อายุยังน้อย เช่น สุพนัทเหมือนตา ที่ลงสนามไทยลีกตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี การกล้าใช้เด็กปั้นทำให้สโมสรลดค่าใช้จ่ายในการซื้อตัว และสร้างกำไรจากการขายนักเตะไปต่างประเทศได้มหาศาล มากกว่าฟุตบอล แลนด์มาร์คของการท่องเที่ยว ประวัติศาสตร์ของสโมสรนี้ยังเขียนทับไปกับประวัติศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ เศรษฐกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รอบสนามช้างอารีนาถูกพัฒนาเป็นพื้นที่กิจกรรม มีทั้งร้านอาหาร โรงแรม อมริบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แหล่งช้อปปิ้ง บุรีรัมย์คาสเทิล และสวนสาธารณะ การดึงอีเวนต์ระดับโลก การมีสโมสรฟุตบอลที่เข้มแข็งเป็นฐาน ทำให้การดึงการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบระดับโลกอย่าง MotoGP มาจัดที่บุรีรัมย์ทำได้ง่ายขึ้น เพราะเมืองมีความพร้อมในการรองรับผู้คนจำนวนมาก มุมมองที่น่าสนใจ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่แฟนบอลรักก็รักสุดหัวใจ ส่วนคู่แข่งก็เกลียดเพราะความเก่ง แต่ไม่ว่าใครจะรู้สึกอย่างไร ทุกคนต้องยอมรับว่าพวกเขาคือผู้ยกระดับมาตรฐานฟุตบอลไทยให้เป็นอาชีพอย่างแท้จริง